สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดราศีกุม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปี สองพันยี่สิบหก การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีกุมนะคะ อิทธิพลของไพ่การเดินทางเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ถือว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางติดต่อกับเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากนะคะ รวมถึงนะคะ อิทธิพลของไพ่การทำงานต่างๆเนี่ยยังเข้ามาส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีกุมด้วยค่ะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาด้านเอกสาร ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของชื่อเสียงนะ รวมถึงปัญหากับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าในช่วงเดือนนี้นิดนึงนะคะ มองว่าอาจจะต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้ แต่มองว่าไพ่การทำงานเนี่ยมันทำให้เกิดโอกาส ฉะนั้นปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้การทำงานต่างๆของคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้โอกาสที่ดีมากๆในช่วงนี้ด้วย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะ การทำงานหรือการเคลื่อนไหวนะคะ จะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วให้รอบคอบกับเรื่องของการทำงานหรือเอกสารหรือการวิพากษ์วิจารณ์ใคร รวมถึงปัญหากับผู้ใหญ่นิดนึงแล้วกัน ช่วงกลางถึงปลายเดือนไปอย่าใจร้อนนะ ต้องทำงานให้เกิดความละเอียดนะคะ ก็ถือว่าไพ่งานยังสวย ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่เจ็ดไม้ อิทธิพลของไพ่ราชาไม้ ซึ่งโอกาสกับเรื่องงานเนี่ยเข้ามาแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะคะ คือบางคนมันมีไพ่เสียหายเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงกุมภาพันธ์มันก็เหนื่อยกับเรื่องงานแหละ งานอาจจะมากในช่วงนี้เราก็เตรียมความพร้อมนะคะ แต่ว่า ปัญหาความรับผิดชอบหรืองานยากๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วไง มันถูกทดสอบกับเรื่องของความสามารถด้วย ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้เกิดโอกาสกับเรื่องงานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามี ความคิดว่ามีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายไหมจริงๆเดือนนี้มันมีไพ่การโยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงเข้ามาบ้าง เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไปกระทบทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยมันดีมากขึ้นนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องงานจะเปลี่ยนงานดีไหมก็ดี หรือแม้แต่ในเรื่องของปัญหาที่เข้ามานะคะ หรือการปรับเปลี่ยนระบบต่างๆ หรือผู้บริหารเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของโอกาสทำการทำงานน่ะของคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็นะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลของไพ่แปดเหรียญถือว่าเรื่องของรายได้การเงินส่งผลในด้านดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไรการซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆหรือช่องทางใหม่ๆกับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะอาจจะเป็นเดือนที่ได้รับลูกค้าใหม่ๆด้วยหรือมีคนเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายทำให้เรื่องของการเงินที่เกิดสภาพคล่องแต่ตำแหน่งเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะอาจจะนำในเรื่องของข่าวดีด้านการเงินมาให้ค่ะแต่เดือนนี้นะคะถือว่าจริงๆแล้วมันเห็นอิทธิพลของไพ่การซื้อรถนะคนไหนที่มีความคิดที่จะซื้อรถถือว่าซื้อได้นะแต่ต้องนำรถนะคะไปเจิมด้วยเพื่อเพิ่มความเป็นมงคลค่ะแต่ถ้าไม่มีเรื่องของการซื้อรถนะคะก็มองว่าตำแหน่งของตัวบ้านเสียหายอ่ะก็บางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงที่มีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้าง ในส่วนของตัวบ้านน่ะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย การปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะคะ หรือความเจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะ ก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ฉะนั้นก็ให้ไประวังเรื่องของการเงินในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนไป อย่าใจร้อนกับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน รวมถึงดวงชะตาห้ามค้ำประกันเด็ดขาดในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี่มีดวงที่จะพบรักค่ะเพราะไพ่ความรักปรากฏขึ้นบางคนพบรักจากการทำงานพบรักต่างวัยหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหากับเรื่องของความสัมพันธ์บ้างแต่ถือว่าเป็นคู่แท้นะถ้ามีปัญหาอะไรกันยังไม่เลิกกันนะยังปรับกันได้นะคะเพียงแต่อาจจะมีความเหนื่อยบ้างหรือความกดดันบ้างหรือความน้อยเนื้อต่ำใจบ้างที่อยากให้ไปปรับกันนะคะแต่จริงๆแล้วในใจยังรักกันอยู่นะคะฉะนั้นถือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันไม่ใช่แต่คู่แท้อย่างเดียวเป็นเป็นคู่บุญกันอะเป็นคู่แบบคู่ทุกข์คู่ยากอะคู่ช่วยเหลือกันมาก่อนนะฉะนั้นตรงส่วนนี้ให้ไปปรับกันนะคะ สุขภาพร่างกายต้องระวังละกันเพราะว่าเดือนนี้ไพ่มันดีหมดเลยนะคะก็จะมีความมีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะไม่ว่าจะเป็นโรคเครียดโรคไมเกรนก็ปัญหานะที่เกี่ยวข้องกับระบบสมองนะคะ ทางเดินหายใจอ่ะนะปัญหาเรื่องของสายตานะการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะเรื่องของลำไส้นะคะ จริงๆเดือนนี้ถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรยังไม่มากหรอกสุขภาพที่มันเกิดขึ้นมันทำให้คนที่เกิดราศีกุมเข้าสู่การรักษานะคะพอเข้าสู่การรักษาแล้วคุณหมอเนี่ยจะเข้ามาดูแลแล้วรักษาแล้วฟื้นตัวได้เร็วนะคะฉะนั้นถือว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพเลยอย่าตกใจนะถือว่าเป็นเรื่องของการเตือนนะคะแล้วก็เข้าสู่การรักษานะมันก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเราฟื้นตัวนะคะรวมถึงเดือนนี้อาจจะได้ยินข่าวคนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะคะก็อาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยก็ต้องระมัดระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะต้องดูแลท่านนะคะให้มากในช่วงเดือนนี้นิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีกุมวันอาทิตย์ถือว่าอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามาเคลื่อนไหวเรื่องของการเดินทางการติดต่องานทั้งในและต่างประเทศหรือทั้งใกล้และไกลหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถการขนส่งนะคะหรือคนต่างชาติหรือแม้แต่คนทำงานข้าราชการนะคะหรือเป็นช่างเป็นวิศวะเป็นเซลล์นะคะถือว่าถูกโฉลกมากๆหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะก็ถือว่าการเคลื่อนไหวกับเรื่องงานเกิดความก้าวหน้าค่ะการเงินรายได้ดีบางคนมีเรื่องของการเงินที่มาจากทางไกลด้วยหรือถ้ามีความคิดที่จะซื้อรถถือว่าไพ่รถขึ้นแล้วนะคะส่วนเรื่องของความรักค่ะถือว่าคนโสดมีดวงพบรักทางไกลนะคะหรือพบรักกับคนต่างชาติส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักนะคะถือว่าเป็นเดือนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ค่ะเจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาเคลื่อนไหวบ้างนะคะแต่ถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีแต่ให้ระวังปัญหาเรื่องเอกสารนิดนึงรวมถึงนะปัญหากับหัวหน้าค่ะหรือการถูกวิพากษ์วิจารณ์อาจจะมีบ้างส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ก็ยังส่งผลดีนะเพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะอาจจะมีเกิดขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญคือห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครอย่าไปคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีมันจะทำให้เป็นปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความรวมถึงห้ามค้ำประกันเด็ดขาดในช่วงเดือนนี้ค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะจริงๆเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่ความรักปรากฏขึ้นแต่คนวันจันทร์เจอไพ่เสียหายนิดหน่อยนะคะก็มองว่าอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เขายังมีพันธะอยู่นะฉันอาจจะต้องแบบใจเย็นนิดนึงคืออาจจะเป็นพันธะแต่ว่า เขาอาจจะเลิกกันแต่เขายังดูแลกันนะฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องแบบเปิดใจแล้วค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ให้ระมัดระวังปัญหาความหึงหวงกันในช่วงนี้นะคะและสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนะคะคนที่เกิดในช่วงวันอังคารค่ะเดือนนี้ก็อาจจะเหนื่อยกับเรื่องงานนะคะเพราะเจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาบ้างเดือนนี้ก็เป็นเรื่องของการทำงานที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ให้ระวังปัญหานะกับหัวหน้านิดนึงค่ะรวมถึงนะคะในเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงนี่ต้องระวังในช่วงเดือนนี้ค่ะการเงินนะคะถือว่ารายได้มาจากงานนะคะแต่ค่าใช้จ่ายจะเยอะโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหากันนะบางคนก็แยกกันนอนแยกกันอยู่นะแต่มองว่ายังเป็นคู่ที่รักกันมองว่าปัญหาเนี่ย ยังเป็นปัญหาที่ยังกลับมาปรับกันได้นะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องดูแลใส่ใจกันเพราะเป็นคู่บุญน่ะหรือเป็นคู่แท้กันนะคะสุขภาพร่างกายต้องระวังนิดนึงเพราะว่าจะเป็นเดือนที่มีให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเคลื่อนไหวฉะนั้นนะคะก็ถือว่าต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาอุบัติเหตุนะเรื่องของความเครียดนะคะหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นหรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือแม้แต่คนภายในครอบครัวนะหรืออาจจะเป็นเดือนที่เราไปเยี่ยมคนเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลคนใกล้ชิดด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันพุธส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของงานตำแหน่งใหม่ๆหรือมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะคนไหนที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะซื้อหุ้นนะคะหรือว่ามีการซื้อขายตรงส่วนนี้ก็ถือว่าจะมีกำไรส่วนเรื่องของนะคะความรักถือว่าคนโสดมีดวงพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสค่ะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีเด่นกับเรื่องงานนะคะในช่วงนี้ให้ขยันมากๆมีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานถือว่ายังเกิดสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักจากการทำงานนะคะแล้วก็พบคนขยันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่ขยันทั้งคู่นะฉะนั้นถือว่าเป็นความรักที่ดีค่ะคนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันศุกร์ค่ะ การทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่ายังส่งผลในด้านดีอยู่ แต่ว่าอาจจะถูกแรงกดดันบ้าง ฉะนั้นในเรื่องของธุรกิจการงานต้องเน้นการบริการนะคะ แล้วก็ต้องเข้าหากลุ่มลูกค้าให้มากนิดนึงนะคะ บางคนทำธุรกิจครอบครัวแหละ อันนี้ก็ต้องปรับตัวด้วยนะคะ หรือเราทำงานที่ไหนก็ช่าง หรือเป็นธุรกิจอะไรการบริการก็เป็นสิ่งที่สำคัญ หรือแม้แต่คนที่ทำงานในสำนักงานเนี่ย การทำตัวให้เข้ากับผู้ร่วมงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของการแบบยิ้มแย้มแจ่มใส หรือการแบบ มีมิตรภาพที่ดีกับคนทั่วไปเนี่ย มันจะส่งเสริมกับเรื่องงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวนะคะ หรือการกินกันอยู่นี่แหละ ก็อยากจะให้ควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักคนวันศุกร์นี้ถือว่านะคะ มีดวงที่จะพบรักที่ดีหรือพบรักแท้ค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็มองว่าเป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดี ถ้ามีปัญหาอะไรกันยังปรับกันได้ แต่ถ้าเดือนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังนะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดีระวังการแท้งบุตรนิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันเสาร์ เดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนค่ะ ต้องใจเย็นๆโดยเฉพาะนะคะ การทำงานหรือการรายงานผลงานกับหัวหน้าต่างๆนี้ต้องระวัง เพราะอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับหัวหน้าได้ง่ายในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือการไปติดต่องานหรือประสานงานที่อื่นเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วย ถือว่าเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่กล้า แต่ยังขาดความอ่อนน้อมอยู่ แล้วก็ต้องใจเย็นให้มากนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ดีค่ะ เพราะเป็นคนขยันการเงินหามาได้เร็ว แต่ว่าเป็นคนที่ใช้จ่ายเร็วเหมือนกัน ได้มาแล้วจ่ายออกเลยนะ ฉันต้องรอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายหรือวางแผนให้ดีนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักคือรักใครแล้วก็คบเลยนะคะ หรือตามตื้อเลยอ่ะ ตามจีบเลยนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รักกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเดือนที่ไม่ได้แสดงออกเท่าที่ควรนะคะ ฉันอาจจะต้องแบบแสดงออกในเรื่องของความรักใส่ใจกันให้มาก แล้วก็บางคู่นี้ไม่ ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านน่ะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องแบบปรับความสัมพันธ์กันให้เยอะนิดนึงค่ะ คนไหนที่อยู่ในช่วงที่แบบเพิ่งสร้างบ้านเสร็จน่ะนะคะ แต่ยังไม่ได้ขึ้น อ่า บ้านใหม่นะ ต้องหาฤกษ์ที่เป็นมงคลในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะคะ บ้านจะได้นะคะ ส่งเสริมดวงผู้อยู่อาศัยนะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว แต่ยังเข้าบ้านไม่ได้นะ ฉะนั้นคนไหนที่สร้างบ้านมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่ก็หาฤกษ์สวยๆ ในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ ฤกษ์ที่สะดวกคือตั้งแต่มีนา มีนาเมษานะคะ ในช่วงต้นปีสวยมาก สามารถที่จะ อ่าขึ้นบ้านใหม่ได้นะคะ รวมถึงนะคะ คนที่ซื้อรถมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำการเจิมรถต้องเจิมค่ะ คือบางคนเขาไม่จำเป็นต้องเจิม เพราะไพ่ไม่ได้ขึ้น แต่ไพ่ของคนที่เกิดราศีกุมขึ้นนะคะ ฉะนั้นถ้าเราซื้อรถมานาน ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งมือสอง ต้องเอาไปเจิมนะ เพื่อความเป็นมงคลค่ะ จะได้ส่งผลดีแล้วก็มีความปลอดภัยกับเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ รวมถึงคนไหนที่กำลังรอข่าวในเรื่องของการเดินทางไพ่การเดินทางมาแล้วล่ะ ถ้าจะไปทำงานต่างประเทศก็ได้ไปแน่นอนนะ เพราะว่าตำแหน่งของการเดินทางมาละ ที่อยู่อาศัยก็มีการโยกย้ายด้วย ฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่บ้านละ เรามีการเดินทาง เรามีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ นะคะ ฉะนั้นถือว่ายังไงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เราต้องสู้ เพราะมันขึ้นไพ่สู้นะคะ เป็นนักสู้อยู่ละ ไปจบตรงตำแหน่งของไพ่อัศวินดาบก็สู้แบบจนเฮือกสุดท้ายแหละนะคะ แต่มันไปบวกกับไพ่งานสวยๆ ไพ่การเงินเด่นๆ ไพ่ความรักนะคะ ที่ดีด้วย ฉะนั้นสู้แล้วเกิดความสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ว่าสุขภาพร่างกายนี่ต้องไปดูแลนิดนึง วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้คือวันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้คือวันจันทร์ และก็วันอังคารเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานนี้ต้องเอาใจใส่นะ เอาใจใส่ต้อง อย่าพยายามแบบทำงานแบบลวกๆอ่ะนะคะ ต้องเอาใจใส่ต้องลงไปดูแลนะคะ ให้มากนิดนึงต้องบริการแหละนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ถือว่ามีเรื่องของรายได้หรือว่าการเก็งกำไรสั้นๆปรากฏขึ้น แต่ว่ามันยังไม่ใช่เรื่องของการเงินที่เป็นการเงินที่มั่นคงอ่ะ ฉะนั้นในเรื่องของรายได้ต้องวางแผนในระยะยาวนิดนึงนะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกนะ หรือคนเข้ามานะคะ ทำให้มีปัญหาด้านการเงินด้วย ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดที่มีดวงค่ะ ที่จะพบรักนะคะ หรือมีผู้ใหญ่ชักนำความสัมพันธ์ที่ดีมาให้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ถ้ามีปัญหาอะไรกันมองว่ายังกลับมาฟื้นฟูในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ เพราะว่ารักยังมีเยื่อใยอยู่นะ ฉะนั้นถือว่าต้องถึงช่วงเวลาที่เราต้องฟื้นฟูกัน ต้องปรับปรุงกันนะคะ แล้วก็ต้องเติมความหวานกันให้เยอะค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเก่านะ ปัญหาเรื่องของหูนะ แล้วก็อาการปวดกระดูกไขสันหลัง แล้วก็บางคนเนี่ย ปวดท้ายทอยอ่ะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของช่องปากค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ